ดร.อิสระ เสรีวัฒนวุฒิ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ส่งมอบหน้ากาก Minmask ชุดแรกให้กับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด โดยมีนายมูซาคานเดเช รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเป็นผู้รับมอบ เพื่อนำไปจ่ายแบบ อี เอ็ม เอส ส่งไปยังบ้านของผู้ลงทะเบียนทั่วประเทศ โดยดร.อิสระกล่าวว่าจากการที่มีความประสงค์ในการจัดหาหน้ากากสำหรับบุตร ซึ่งในท้องตลาดค่อนข้างที่จะหายากและมีปริมาณไม่เพียงพอกับเด็กของประเทศไทยนั้น ส่วนตัวจึงได้ริเริ่มโครงการ mini mask สำหรับหน้ากากเด็กขึ้น โดยแจกฟรีส่งไปรษณีย์ตรงถึงบ้าน เพื่อให้ทุกท่านได้อยู่กับลูกหลานอย่างปลอดภัย และหลีกเลี่ยงในการเผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยปัจจุบันหน้ากากของเด็กเป็นที่ต้องการจริงๆ และเด็กเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีความเปราะบาง โดยในชุดแรกได้ทำการแจกจำนวน หนึ่งแสน ชิ้น เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้ลงทะเบียนในโครงการรับหน้ากากผ้าที่มีขนาดเหมาะสม มีคุณภาพด้วยการตัดเย็บจากผ้ามัสลิน สอง ชั้น และผ้าฝ้ายอีกหนึ่งชั้น ตามมาตรฐานที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และกรมอนามัยระบุ ขณะเดียวกันยังได้รับความช่วยเหลือจากภาคเอกชน จึงขอขอบคุณความร่วมมือเป็นอย่างดีทุกภาคส่วน ซึ่งทำให้โครงการนี้สำเร็จในรอบแรก โดยเฉพาะความร่วมมือจากบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ที่ให้บริการนำจ่ายแบบ อี เอ็ม เอส ในอัตราพิเศษ เพื่อให้ถึงบ้านทุกคนอย่างรวดเร็วและปลอดภัย
แต่ข่าวดีที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือเดิมทีผมตั้งใจว่าจะส่งโดย ใช้ไปรษณีย์นะครับ ซึ่งก็มีค่าส่งที่ค่อนข้างสูงนะครับ ผมได้รับความกรุณาจากท่านผู้บริหารไปรษณีย์ไทยนะครับ โดยท่านมูซาคานเดเชนะครับ ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทไปรษณีย์ไทย เมื่อผมติดต่อท่านเข้าไปนะครับ ด้วยความกรุณานะครับ ท่านก็ให้อัตราในอัตราที่พิเศษมากๆนะครับ ในการส่ง ซึ่งการส่งนี้เดิมทีจะส่งแบบธรรมดา ท่านก็ได้กรุณาจัดส่งให้แบบ อี เอ็ม เอส ซึ่งทำให้ ผู้รับผู้ที่ลงทะเบียนสามารถที่จะตรวจเช็คสถานะของการลงทะเบียนได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องออกมา นอกบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งในความกรุณาและเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ที่โครงการของผมได้รับจากไปรษณีย์ไทยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะจัดส่งชุดแรกกันนะครับ และก็จะทยอยส่งให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้ใน หนึ่งแสนแรกนะครับ
ด้านนายมูซาคานเดเช รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดกล่าวว่า เป็นสิ่งดีที่ดีที่ไปรษณีย์ไทยได้ร่วมในโครงการนี้ เพราะเด็กคือส่วนหนึ่งของประเทศที่จะพัฒนาเยาวชนของชาติ โดยไปรษณีย์ไทยพร้อมดูแลและไม่ทอดทิ้ง ขณะเดียวกันจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งสนับสนุนการจัดส่งหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กทั่วประเทศ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่สังคม และพร้อมที่จะรับและส่งต่อความสุขให้แก่เด็กๆในทั่วทุกภูมิภาค ทั้งนี้ดร.อิสระกล่าวว่าส่วนตัวมีความตั้งใจจะผลิต หนึ่งล้านชิ้น เพื่อมอบหน้ากากให้เด็กไทยทั่วประเทศ แต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านการผลิต รวมถึงขณะนี้กำลังดำเนินโครงการร่วมกับองค์การอนามัยโลก ในโครงการ No COVID ร่วมกับสำนักพิมพ์ขายหัวเราะ ในการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์เชิงสร้างสรรค์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ตระหนักรู้ และเกิดความเข้าใจได้ง่าย เน้นสำหรับเยาวชนและผู้สูงอายุ กระตุ้นให้เกิดความรู้ความเข้าใจและคลายเครียดในสภาวะสถานการณ์โควิด สิบเก้า